ความรัก ยี่สิบ ปี ถือเป็นหนุ่มใหญ่ที่หลายคนกำลังให้ความสนใจไม่น้อยสำหรับเอ จินพันธ์หวานใจของเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอย่างนางเอกสาวตัวท็อปของวงการ ที่คบหาดูใจกันมานานถึง ยี่สิบ ปีแล้ว คบหาดูใจแฟนหนุ่มเอ ทินพันธ์มานานถึง ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ก็ไม่มีทีว่านั้นจะได้ยินเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง แอนทองประสมจะลั่นระฆังวิวาห์กับเขาสักที ทั้งแย่งซุปตาเกาหลีกงยูกับแม่แอฟทักษอรอีกด้วย ล่าสุดแอนเปิดใจเรื่องนี้ว่าตอนนี้ไม่คิดแต่งงาน เพราะว่าชีวิตรัก ยี่สิบ ปีกับเอแฮปปี้ดีก่อนหน้านี้คุณเอก็เคยขอแต่งงานแต่ว่าแอนเล่นตัวเยอะไป เขาเลยไม่ขอแล้ว แต่ตอนนี้คิดว่าเป็นแบบนี้คงสถานะเพื่อนพี่น้องและแฟนมันลงตัวที่สุด คุณเอเป็นทุกอย่างในชีวิตของแอนไปแล้ว แต่ไม่แน่อนาคตอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ นอกจากนี้แอนยังได้ชี้แจงเรื่องก่อนหน้านี้มีเด็กหนุ่มเข้ามาจีบว่าเขาไม่ได้จีบหรอกแต่นั้นแอนใส่หน้ากากเดินถ่ายรูปเล่น และเขาก็เข้ามาถามว่าผมถ่ายรูปให้ไหมครับ พอแอนเงยหน้าขึ้นเขาก็เห็นว่าเป็นแอนเขาก็เลยเขินแอนเลยมาเล่าให้ฟัง คุณเอว่า แอนสวยมีหนุ่มมาจีบด้วยแอนเล่นใหญ่เองแหละ ส่วนที่เล่นละครกับเจมส์จิรายุนั้นแล้วมีฉากเลิฟซีนเยอะคุณเอเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เขารู้ว่าเป็นงานค่ะ